สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม เช้านี้ มาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับผม เมื่อวานเห็นช่างเพิ่นออกไปแต่บ่ายๆ ว่าแต่เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นมาใส่แปมาครับ ก็จะเช็คแผ่นมาครับ ใส่แปเช็คแผ่นมามุงครับ ไม่นานแล้วนะครับ บรรยากาศรอบๆ บ้านน้องเขานี่ ข้าวเขียวขจีครับ น้ำในนากับพอได้ครับ สดชื่นแจ่มใสดีเหลือเกินครับ พุ้นครับ อยู่เทิงพุ้น เมื่อวานไปเห็นพ่อใหญ่วุ้นเส้นนะครับ พ่อใหญ่วุ้นเส้นแล้วมาแถวนี้ครับ พ่อใหญ่วุ้นเส้นแกมาตีกอล์ฟมา ขึ้นรถมากับพ่อใหญ่เอกครับผม กับลูกน้อง <laughs> หรือว่าคู่ใจ เพิ่นขับรถครับ กิตติมศักดิ์ครับ มันก็สนุกสนานม่วนซื่นหัวแซวกันไปครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะเครียดไปทำไมครับ ชีวิตคนเรามันบ่ยืนยาวนะครับ ทำให้มันมีความสุขสนุกสนานไปกะในแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับผม นี่ครับ ช่างเพิ่นมายิงเปแล้วนะครับ เอาไว้ขออภัย ยิงเชิงชายครับ เชิงชายครับ เชิงชายคือแผ่นนี่ครับ ที่ปิดไว้ข้างๆ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าแผ่นเชิงชายนะครับผม นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ เพิ่นอาจจะหลับจะนอนพักผ่อนกัน เพราะว่าปกติพวกศิลปิน พวกนักร้องเขาก็จะเฮ็ดงานตอนกลางคืนครับ ตอนกลางวันก็จะหลับจะนอนกันครับ ตื่นสายนิดนึง บ่ายๆ จะค่อยมาหากินกันต่อนะครับผม
ไปลักเชิงชายผมไป
บรรยากาศในนี้
เชิงชายเสีย
ผู้ใดเอาไป
บ่ฮู้ ถ้าว่าสั่งมา 14 แผ่น ยังเจ็ด
เชิงชายช่างเสีย ผู้ใดเอาไป <laughs> ช่างได้บอกกลับมา ต้องมาดูเช็คดูครับว่าใครเอาไป สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับผม 0637899666 ครับผม มี 63 ตัวท้ายนะครับ เบอร์นี้สามารถค้นหาเพื่อนในไลน์ได้ครับ ไอดีไลน์ค้นหาจากเลขหมายโทรศัพท์เลขนี้ครับ 0637899666 ครับผม หน้าโปรไฟล์ที่มีรูปผม ตัวบักใหญ่เต็มจออยู่ครับ ถ้ามีรูปอื่นบ่แม่นนะครับ ตัวปลอมครับพี่น้องครับ ตัวปลอม ช่างมาเริ่มยิงเชิงชายแล้วนะครับ เดี๋ยวสั่งอิฐมาก่อแป๊บเดียว เรียบร้อย นี่ครับ ช่างเพิ่นก็มาเก็บงานเก็บรายละเอียดของหลังคา แล้วก็เดี๋ยวสั่งแผ่นมามุงครับ บ่โดนครับ ไม่นานเกินรอครับ โครงการเพิ่นครับ ผมจะเฮ็ดอันนี้แล้ว เพิ่นก็อยากให้เทคอนกรีตรอบนี้หมดเลยครับ เทข้าวโพดเต็มนี้หมดเลยครับ อาจจะแบ่งพื้นที่บางส่วนปลูกต้นไม้แค่นั้นเองครับ จัดสวนนี่ครับ ที่เหลือเพิ่นจะเป็นคอนกรีตครับ ให้มันดูเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ตรงไหนจะปลูกเพิ่นก็จะปลูก ตรงไหนเพิ่นจะเทเพิ่นก็เทครับ คอยติดตามต่อไป เพราะว่าช่วงนี้ผมบ่อยากเฮ็ด เพราะว่าฝนมันมากพี่น้องครับ เทไม่เรียบร้อยไม่สวยงามก็ปัญหาเหมือนเดิมครับ เอาให้มันปลอดฝนปลอดหยังก่อนครับ ค่อยว่ากันเนาะ บรรยากาศในวันนี้ครับ ร้อนครับพี่น้องครับ ร้อนๆ ร้อนมากๆ ครับ แต่ก็ดีอยู่ครับ ร้อนดีกว่าฝน ถ้ามันฝนนี่คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ ช่วงนี้ก็จะมีแต่ช่างโครงหลังคานี่แหละครับ เขา พอสร้างนี่ออกไปครับ เดี๋ยวทีมชุดใหญ่จำปีครับ ไปมาก่อฉาบครับ ก็จะมีช่างหมุนเวียนกันมาตามระบบงานของเราครับ ของเราเป็นระบบช่างเฉพาะทางนะครับ ช่างฝาเฮ็ดฝา ช่างสีทาสีครับ ช่างปูกระเบื้องก็ปูกระเบื้องอย่างเดียวครับ โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง ร้อน ร้อนมากๆ ครับ ปล่อยให้ช่างเพิ่นงานไป เฮาอยู่ไกลๆ ไปก่อนนะครับ นี่ครับ เฮ็ดตัวติดเปียดทุกคนครับพี่น้องเอ้ย ข่าวด่วนเมื่อวานลืมบอกข่าวด่วนครับ ตู้เย็นครับ ตู้เย็นประกาศไม่มาแข่งวอลเลย์บอลที่เมืองไทยครับ อันนี้เป็นวอลเลย์บอลหญิงครับ เพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นก็สิบ่หาญมาติครับพี่น้องครับ กลัวโดนตรวจแล้วก็มีหลักฐานมัดตัวครับ บ่หาญมาครับ แต่แปลกนะครับ เวียดนามเพิ่นกล้าที่จะทำแบบนี้ กล้าที่แบบ เขาเรียกไง เอานักกีฬาแบบนี้มาแข่งครับ ได้เปรียบคนอื่นเขาครับ ถึงชนะไปก็ไม่มีความภาคภูมิใจนะครับ แต่ติ่งเวียดนามประเทศเพิ่นอาจจะว่าบ่แม่นนะครับ แต่มันมีหลักฐานที่ถ้าเก่งจริงก็มาครับ เขาจะได้ตรวจโชว์หลักฐานกันทั่วโลกครับ แล้วคราวนี้คุณจะไปไหนก็ไปได้ความภาคภูมิใจครับ ไปแข่งต่างประเทศก็ได้เงินหลายครับ อย่างนักกีฬาบ้านเราไปแข่งต่างประเทศได้ปีละ 5 ล้าน 10 ล้านก็มีครับ 10 กว่าล้านก็มีครับบางคนนะครับ แต่ทำไมตู้เย็นไม่กล้า อันนั้นก็บ่ต้องคิดหลายครับ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเพิ่นไม่ใช่นักกีฬาหญิงครับ สำหรับพวกเราครับก็มาดูครับบรรยากาศในนี้ครับพี่น้องครับ ค่อยๆเบิ่งไปครับ มันบ่มีคลิปหยังให้เบิ่งหลายครับพี่น้องครับ ก็มาดูด้วยความสนุกสนานครับ มีความสุขในแต่ละวันไปนะครับเนาะ ไม่ต้องมาดราม่ากัน ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบในโลกนี้ครับ นี่นะครับ จบไปแล้วครับ กับข่าวตู้เย็นครับ ตู้แช่โดนข้อหาไปแล้วครับหนึ่งครับ ตู้แช่นี่มีหลักฐานชัดเจนครับ ตู้เย็นไม่กล้ามาให้ตรวจครับ สงสัยย้านครับพี่น้องครับ บรรยากาศในงานของเราก็จะประมาณนี้นะครับผม มีอะไรจะรายงานให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ อันนี้เพิ่นแล้วแต่เมื่อวาน เมื่อวานก็มาอยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่มีคนครับ ก็เลยถ้าลงคลิปไปมันก็บ่น่าสนใจครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สนใจสร้างบ้านหรือมีธุระปะปังครับ โทรหาผมหน่อยครับ 0637899666 ครับ 0637899666 ครับ 63 ตัวท้ายครับ ทุกแอปพลิเคชันชื่อศรีสะเกษสร้างบ้านหมดเลยนะครับผม คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ซะก่อนครับ ไว้กันพ้อคลิปหน้าครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ